รักเปรียบดังพู่กัน ระบายความฝัน สวยงามเพลิดพราว ก่อนใครได้พบความรัก จิตใจดังกระดาษขาว เมื่อได้มีรักความว่างเปล่าหายไป มีรัก ดังมีพู่กัน ให้คอยเสกสรร โลกพลันสดใส ระบายสีฟ้าบนฟ้า สีครามบนฐานกว้างใหญ่ หากใครมีรักรักย่อมบันดาลได้ทุกอย่าง ให้สมดังใจ หากฉันมีความรัก จะวาดสวรรค์ของเราให้ไกลแสนไกล จะไม่มีผู้ใด มีแต่เราระบายความฝันในใจ หากฉันมีความรัก จะวาดให้รักเราเป็นนิรันดร์ ไม่มีวันร้างไกล คิดอย่างไรหากเธอนั้น มีรัก